สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืมหายแล้วนี่ อ่ะนั่งก่อน เชิญครับ จะหายมันหลายแต่โชคดีที่เป็นเด็ก
แต่ผอมลงกว่า
ก็พอดีวันนี้เป็นวันเด็กนะก็ขอบคุณที่เคยช่วยเหลือเขาไว้
อ๋อไม่เป็นไรครับมันเป็นอ่าจังหวะที่ต้องเห็นก็ต้องน่าจะต้องลงมาช่วยนะ
ครับ
แต่เขา
การช่วยคนบางทีบางคนแรงน้ำใจ
ไม่แล้วครับ
เนาะชั่วโมงนั้นก็มองดูมันมีไม่กี่คนหรอกที่ลงไปช่วยเขาจริงๆอ่ะ
นี่จะโดนตรง
เนี่ยหักนี่
น่าจะเนี่ยแถวๆนี้
แล้วก็สะโพก
ครับ พอขาพอขาเขาจะออกอย่างนี้
น้องพูนจำจำพี่เขาได้ปะครับ
จำได้ไหม
จำได้
กอดมันลูกลิงเลย
จำได้แต่คนกอดคนเดียวเลย
กอดลูกลิงเลย เจ็บนะเด็กยังไงก็เจ็บเพราะว่าจังหวะ พอพลิกเวลาพลิกจังหวะ
นะนะพูดถึงอะ
จังหวะเขาใส่เฝือกพอใส่เฝือกแล้วขาเขาพลิกพอพลิกแล้วมันก็โอ้ยขึ้นมา
ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่าเป็นชุดทหารด้วย
เขาบอกอยากเป็นทหาร
หมวกด้วยสวมหมวกกันน็อกด้วย
มองกล้องเลย
อ้าวเอากระเป๋านักเรียนไปใช้
นั่นแหละก็ยังใช้ลูก
นี่นี่อีกอันหนึ่ง
แล้วกระเป๋านักเรียนเขาบังคับไหมคะว่าต้องใช้ของโรงเรียน
กระเป๋าของของ ทหารเรือ
เอง
ตุ๊กตา โชว์วันเด็กด้วย ไปอาจจะมาเป็นนายลุงก็ได้
พี่คะในโอกาสวันนี้วันเด็กอยากจะให้พี่ฝากถึง อนาคตน้องคนนี้หน่อยค่ะคือความอวยพรหน่อยค่ะ
นี่แหละครับทหารเรือคนต่อไป อาจจะเป็นทหารอาจจะกลับมา อาจจะพี่ป๋องอาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหนูก็ได้ สู้ๆเรียนเก่งๆอย่าดื้อกับแม่กับลุงโอเค สู้ๆ
น้องภูอยากเป็นทหารป่ะครับ
อยากครับ
อยากสิครับ
ครับ ตื่นเต้นงงเมื่อกี้รู้จักกันอะไรเงี้ยก็บอก
ไม่
ใส่กล่องไว้ก่อน
แรกคือแบบ
ใส่กล่องไว้ก่อน
ไม่กล้านั่งมอเตอร์ไซค์เลยนะ ผ่านมาเป็นปี
เอาไป
กล้าขับได้อยู่แต่นี่แสดงว่าเขายังไม่แบบถึง
อ้ำ ปัดไปก่อนดูซิมันจะมีรถตามไหมถ้ามีรถตามก็แสดงว่าไฟเขียวนี่ไง ไฟเขียวไฟเขียว แสดงว่ารถมอเตอร์ไซค์ผ่าไฟแดงจริง
เพราะมันมีรถตามมาอีกคันหนึ่ง
ใช่
รถตามไหม มันอาจจะเขียวมอเตอร์ไซค์ออกตัวได้เร็วกว่าหรือเปล่า
ข้างนี้ผิดตัว โอเคโอเค